สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีธนู ในช่วงครึ่งเดือนแรกธันวาคมปี 2567 ซึ่งก็เป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่ โดยทั่วไปชาวราศีธนูก็จะมีลักษณะนิสัยที่รักสงบ มีโลกส่วนตัวสูง แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะเงียบขรึม ไพ่ชุดแรก 5 เหรียญ The Sun Queen of Wands ชาวราศีธนูในช่วงครึ่งแรกเดือนธันวาคมปี 2567 ซึ่งเป็นช่วงเดือนสุดท้ายของปี 67 คุณก็มีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้จ่ายเงินค่อนข้างมาก หามาได้ก็ต้องจับจ่ายใช้สอยออกไป ค่อนข้างมากเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามดวงชะตาของคุณในระยะนี้ ถือว่ายังดีมีความเจริญรุ่งเรือง เพราะคุณได้ไพ่เดอะซันในตำแหน่งที่2 ซึ่งคุณก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหวังเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของกิจการงานต่างๆของคุณ คุณก็จะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในสายงานและก็ในครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง ชุดที่ 2 The Chariot Page of Cup 2 ถ้วย ในช่วงระยะเวลาครึ่งแรกธันวาเนี้ยคุณก็คงจะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจ มุ่งมั่นที่จะทำกิจการงานต่างๆ แล้วก็ อาจจะพบเจอกับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณ คนโสดก็มีโอกาสพบคนที่ถูกอกถูกใจ คนที่มีครอบครัวแล้วบางท่านที่อยากจะมีบุตรก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีบุตรไว้เชยชม ชุดที่ 3 8 ไม้เท้า 9 ถ้วย 2 ดาบ ในระยะเวลานี้คุณคงต้อง หนักอกหนักใจกับปัญหาเรื่อง การงาน แล้วก็เรื่องที่เข้ามากระทบกับตัวคุณค่อนข้างมาก อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นกับคนรอบข้าง ซึ่งก็ต้องระมัดระวังให้ดี เพราะว่าคุณได้ไพ่9ถ้วยในตำแหน่งที่ 8 แล้วก็ไพ่2ดาบในตำแหน่งที่ 9 ตำแหน่งที่ 10 9 ไม้เท้า เก้าไม้เท้าบ่งชี้ว่าคุณจะประสบปัญหาในการงานเป็นอย่างมาก คุณอาจจะมีความขัดแย้งเข้าใจไม่ตรงกัน หรือว่าอาจจะถูกขัดแข้งขัดขาได้ในระยะนี้ แต่อย่างไรก็ตามด้วยความสามารถของคุณ คุณก็จะเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานผ่านพ้นไปได้เป็นอย่างดี มีความเจริญรุ่งเรือง เพราะว่าคุณก็ยังได้ทั้งไพ่ The Sun Queen of Wands แล้วก็ The Chariot มาอยู่ในชุดเดียวกัน แล้วสำหรับเรื่องปัญหาสุขภาพ หรือในเรื่องอุบัติเหตุต่างๆ ก็ยังไม่น่ากังวลในระยะนี้ เพราะว่าคุณไม่ได้ไพ่ดาบที่ว่าเป็นอุปสรรคต่อตัวคุณแต่อย่างใด การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งใดที่ท่านดูจากคลิป แล้วไพ่ได้แสดงออกมาในสิ่งที่ดีๆ ก็ขอให้นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันให้เกิดความสุขความเจริญรุ่งเรือง สิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนขึ้นมาให้เราระแวดระวังก็ขอให้ลองพิจารณาดูว่า สิ่งเหล่านั้นมันจะส่งผลกระทบในด้านลบต่อเราอย่างไร แล้วก็จะได้หาทางแก้ไขไว้เสียแต่เนิ่นๆ ชีวิตของคนเราก็ต้องเจอเรื่องมากมายในแต่ละช่วงเวลา ซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าช่วงใดบุญกุศลจะหนุนนำแสดงผลออกมามากกว่า หรือช่วงใดที่เคราะห์กรรมตามมาทัน ก็แสดงผลในด้านลบกับตัวเรามากกว่า ซึ่งบางสิ่งบางอย่างก็เป็นเรื่องหนักหนาเอาการเลยทีเดียว ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาท ก็ขอให้ FC หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี มีการเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อจะได้เกิดเป็นผลบุญ และก็เป็นทานบารมีที่จะมาช่วย หนุนนำและลดทอนปัญหาจากเคราะห์กรรมของเราลงไปให้ได้มากที่สุด ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้รับการนำเสนอการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาต่อๆไป การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เป็นทางเลือกในการสวดท่อง เสริมสมาธิ เสริมมงคล แก่ตัวท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย ตลอดจนถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าเป็นลางดีหรือลางร้าย พร้อมกับถอดรหัสเลขมงคล จากช่อง กินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีความสุข มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ